สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยกับเกษตรกรครับชาวนาครับ เดี๋ยวจะมาคุยกับเธอครับว่าผ่านพ้นวิกฤตปัญหาอะไรมาบ้างครับจากการทำนารอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ลำดวนแก้วตะโกค่ะ
คุณลำดวนแก้วตะโกนะครับตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลดอนสะแลบ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีแปลงนาข้าวด้านหลังของคุณพี่ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
17 ไร่
17 ไร่รอบนี้ลงข้าวอะไรครับ
แจสมิน
ข้าวจัสมิน อายุข้าวกี่วันแล้วครับ
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งก็70 กว่าวันแล้วกำลังรับท้องเนาะ
กำลังรับทอง
ต้นข้าวตอนนี้ที่เราเห็นการเจริญเติบโตความสมบูรณ์เป็นยังไงครับ
เกือบ 100% แล้ว ดีมาก
เกือบ 100% เลยดีมาก
<laughs> ดีมาก
นะครับเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจไหม
ใช่ใช่จ้ะ ชื่นใจ
ก่อนหน้านั้นเคยเจอปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
โต๊ะข้าวขาดน้ำ
ขาดน้ำ
จ้ะ
ขาดช่วงไหน
ขาดช่วงประมาณเดือน
ข้าวอายุประมาณ1 เดือน
ประมาณ 1 เดือน
ขาดน้ำนานไหม
ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆก็ว่า
นะครับช่วง2 อาทิตย์กับข้าวอายุ1 เดือนที่ขาดน้ำเนี่ย
น้ำ ถึงแห้ง
ก็เป็นช่วงที่ต้องแตกกอใช่ไหม
ตั้งแต่กอ
แต่ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
อาการข้าวขาดน้ำตอนนั้นเป็นไง
ข้าวจะเลื่องแล้วก็แห้งลงไปเลยจ้ะ แห้ง
นะครับอาการเหมือนกับข้าวจะตาย
ข้าวจะตาย
ครับ แล้วตอนนั้นแก้ปัญหายังไงครับ
ได้ไปห้าตัวนี้ มาช่วย
เอาตัวนี้มาฉีด
จ้ะ เอามาฉีด ผสมกับน้ำ200 ลิตร ได้2 ถัง ก็
หมายถึง1 ขวดเนี่ยนะ
จะ
ได้2 ถัง ได้17 ไร่ครบไหม
ครบ
ครบเลย ฉีดไปกี่วันเห็นการเปลี่ยนแปลง
5 วัน
อาการเป็นยังไง
ข้าวเขียว เริ่มแตกกอแล้วข้าวเขียวขึ้น
ทั้งที่ไม่มีน้ำนะ
จ้ะทั้งๆที่ไม่มีน้ำแล้วก็พอดีช่วงจังหวะ นำมาช่วย ได้อีก
ประมาณตอนต่อมา
จะตอนนี้ประมาณ2-3 วันน้ำก็มาก็พอดีช่วยในข้าวก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยจ้ะ
ก็คือสรุปว่าช่วงขาดน้ำเอาตัวนี้มาฉีดข้าวฟื้นขึ้นมา
ฟ้าข้าวฟื้นขึ้นมา
แล้วก็หลังจากนั้นอีก2-3 วันน้ำก็ตามมา
น้ำมาน้ำก็ตามมา
โอ้ถือว่า โชคดี
โชคดีถือว่าโชคดีมาก <laughs>
โชคดีทั้งเรื่องของมีตัวนี้มาช่วย
ตัวนี้มาช่วยแล้วก็น้ำก็มา
แล้วก็น้ำก็มา โอเคนะครับ ตอนนี้ถือว่าอุ่นใจหรือยัง
อุ่นใจแล้ว 100% แล้ว
17 ไร่การใช้ปุ๋ยของเราลดลงไหมครับ
<laughs> ลดลง
ใส่ไปทั้งหมดกี่ลูกครับ
5 ลูก
5 ลูกเอง
จะ
17 ไร่เลยนะ แล้วทำไมมันเจริญเติบโตเขียวสวยแบบนี้ครับ
<laughs>
นะแสดงว่าใช้2ตัวนี้ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้ง
2 ครั้ง
2 ครั้งบวกกับการใส่ปุ๋ยแบบลด
จ้ะบวกกับการใส่ปุ๋ยล
ลดปริมาณลง
ดปริมาณลง
ความพึงพอใจจากการใช้สินค้า 4Tree แล้วก็ตัวฮอร์โมนโก กี่เปอร์เซ็นต์ดี ณตอนนี้
ณ ตอนนี้ก็ 90% แล้ว
90% แล้วนะ
<chuckles>
เดี๋ยวดูรวงข้าวว่าจะเป็นไง
ถ้าต้องดูรวงข้าวอีกครั้งหนึ่ง <chuckles>
ถ้ารวงข้าวมาแบบเขาเรียกว่าเม็ดเต่งเม็ดใสมาเต็มรวงนี่
100% เลย
100% แน่นอนนะเอาใจช่วยเกษตรกรครับขอให้ได้ผลลัพธ์ดีๆแต่ตอนนี้ต้นทุนลดแล้วและผ่านพ้นวิกฤตมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับก็ขอให้พี่ลำดวนได้ผลลัพธ์กับแปลงนี้นะครับที่ดีกว่าเดิมวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมณัฐพงษ์
<chuckles> ต้นทุน
ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ